ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ไอ้2566 แนะนำรถ 2 คันนะครับ เป็นคูโบต้าทั้ง 2 คันนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า L3608 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางหน้าใหม่คู่หนึ่งนะครับ ราคา 279,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ 279,000 บาท อีกคันหนึ่งเป็นคูโบต้า L3408 นะครับ คันนี้ราคา 179,000 บาทนะครับ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีรอบคันนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ราคานี้จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้เป็น L3408 นะครับ รุ่นนี้ 4 เกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยหลังช้า คันนี้ตามสภาพไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ 179,000 บาท ท้ายเธอสวยนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับ L3608 279,000 บาทนะครับ พร้อมใช้นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้ เปลี่ยนไฟออกครบนะครับ รุ่นนี้จะเป็น 8 เกียร์ เครื่องยนต์ 3 สูบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่อง Direct Injection นะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับ แบบปิดขับได้นะครับ เกียร์ด้านข้างนะครับ ด้านข้างคนขับ เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้จะเป็นตัว DT นะครับ 279,000 บาทนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ เก็บสีรอบคัน เปลี่ยนยางหน้าใหม่คู่หนึ่งนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ 279,000 บาท สนใจดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณสัก 70% นะครับ ดอกสวยยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใช้ไว้ดีนะครับ ฐานจะเป็นฐานตาช้างนะครับ5ใบ พวกซีลล้อรั่วซึมเก็บขายเรียบร้อยแล้ว น้ำปกตินะครับ เช็ครั่วซึมเรียบร้อยนะครับ มาชมคันต่อไปนะครับคูโบต้า L3408 นะครับคันนี้ รุ่นนี้เครื่องเย็นก็ต้องเผาหัวนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ อากาศเย็นๆอาจจะต้องเผาหัวนิดนึง รุ่นนี้เป็น8เกียร์เดินหน้า8 4เกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยช้านะครับถอยหลังช้า ระบบไฮดรอลิกเร็วนะครับขึ้นลงเร็ว ขายตามสภาพนะครับ 179,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ ใบดัน1,500นะครับ สนใจดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เบอร์ 085-087-6581 นะครับ ไฟหน้าติดข้างหนึ่งนะครับไฟเลี้ยวติดอยู่นะครับ กำลังดี คันนี้ดอกยางมีนะครับแต่ว่ายางหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเริ่มมีแตกลาย ท้ายเพลาปั่นPTO ดีอยู่นะครับ รถแห้งดีนะครับท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ ฐานก็จะเป็นฐาน5นะครับ หลังคาเป็นหลังคาผ้าใบนะครับมีขาดมีอะไรบ้างนะครับ รถไม่มีผุนะครับสีเดิม เครื่องเดิมนะครับ ล้อแน่นนะครับชุดลูกหมากล้อก็แน่นชุดโฟวินก็แน่นนะครับแน่นดีเลย กระบอกใบมีดก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีออกดามนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับเครื่องเดิมนะครับ เครื่องก็มีไอระบายบ้างนะครับ หลวมเล็กน้อยนะครับพอใช้งานได้นะครับ ล้อไม่มีรั่วซึมนะครับชุดคานหน้า ใต้ท้องก็แห้งดีนะครับ รถไม่มีผุนะครับราคา 179,000 บาทนะครับคันนี้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็ L3608 279,000 บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายไว้หน่อยครับ 085-087-6581 นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ